สายลมน้ำพัดโบกโบยผิวดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันดารโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการโรงเรียนของหนูนะครับพบกับผมนายโอมคนย่ำป่านะครับวันนี้เนี่ยทีมงานของหนูจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในถิ่นทุรกันดารก็คือเข้าไป แถบเขาเรียกว่าอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นเขตติดต่อกันใกล้ๆเคียงกับจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดตากด้วยนะครับเราเข้าไปในป่าลึกเลยเพื่อที่จะไปสำรวจดูว่าเด็กนักเรียนที่นั่นเนี่ยเขาได้รับการศึกษามีงานใดเข้าไปรับการศึกษาเข้าไปให้การศึกษากับพวกเขาแล้วพวกเขาได้มีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับ
คาราวานแห่งธารน้ำใจ หลั่งไหลไปยังเด็กไทยทุกที่ โรงเรียนของหนูรายการสื่อกลางกันทำความดี ไปทุกที่ทุกแห่งที่ยังขาดแคลน ออกเดินทางข้ามน้ำและขุนเขา ลุยฝุ่นลุยโคลนทั่วเขตแดนเป็นปณิธานตั้งใจเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินที่ให้ไทยเราร่มเย็น ออกเดินตามเส้นทางรอยเท้าของพ่อ ที่ทรงก่อทรงห่วงการศึกษา อยู่ในเมืองบนเกาะอยู่ในป่า พ่อนำพาเมตตาสู่ลูกทุกคน โรงเรียนของหนู นำความรู้คู่เทคโนโลยี สร้างโรงเรียนนำความคิด เพื่อชีวิตที่ดี ให้สังคมไทยวันนี้ได้สุขสันต์
จริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนา
เราคนไทยขอเพื่อนไทยโปรดช่วยสร้าง
อาคารเรียนไม่ได้ เป็นการอะไรแต่ทำ เรามุ่งหวังจะพัฒนา
เติมเต็มบ้างแบ่งปันช่วยสร้างฝัน
กรณีโรงเรียนบ้านโรงเรียน
ว่าส่วนที่ขาดร่วมก้าวเดินไปพร้อมกัน
โรงเรียนนี้เราได้รับความ
และเมื่อถึงวันรอยยิ้มก็จะเบ่งบาน คาราวานโรงเรียนของหนู นำความรู้คู่เทคโนโลยี สร้างโรงเรียนนำความคิด เพื่อชีวิตที่ดี ให้สังคมไทยวันนี้ได้สุขสันต์ เราคนไทยขอเพื่อนไทยโปรดช่วยสร้าง เติมเต็มบ้างแบ่งปันช่วยสร้างฝัน ว่าส่วนที่ขาดร่วมก้าวเดินไปพร้อมกัน และเมื่อถึงวันรอยยิ้มก็จะเบ่งบาน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู